แชร์ประสบการณ์ พาแฟนไปต่อวีซ่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ช่วงโควิด ต่อวีซ่าได้สูงสุด หกสิบ วัน วีซ่าที่พูดถึงนี้คือหมายถึงวีซ่าท่องเที่ยวประเภทต่างๆ เพราะว่าถ้าเป็นวีซ่าชนิดอื่นก็ต่อได้มากกว่า หกสิบ อยู่แล้วนะครับ คือถ้าที่ชัวร์ๆคือวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ เนี่ยได้แน่ๆเรื่องของ หกสิบ วัน แต่ว่าหมายเหตุว่าเฉพาะช่วงโควิดนะ ออฟขอให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือ immigration dot go dot th เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็คือหัวข้อประกาศทั้งหมดตรงนี้แล้วก็ประกาศอันนี้นะครับ เรื่องมอบอำนาจและกำหนดแนวทางตามข้อ ห้า ตามคำสั่งตลที่ สามสองเจ็ดทับสองห้าเจ็ด บาบา เยอะแยะมากมาย พอจิ้มไปปุ๊บก็คือ จะเป็นอันนี้ให้ดาวน์โหลดลงมา แล้วก็ดูตรงย่อหน้าแรกแล้วก็บรรทัดสุดท้าย สองบรรทัดสุดท้าย พิจารณาอนุญาตให้คนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวต่อไปอีกครั้งละไม่เกิน หกสิบ วัน ตั้งแต่คืออันเนี้ยเขียน ยี่สิบเก้า มค หกสี่ ก็จริง แต่ว่าประกาศนี้เพิ่งจะประกาศเนี่ย ยี่สิบแปด มค อ๊อฟเคยลงข่าวคล้ายๆนี้ไปแล้ว แล้วก็ตอนช่วงนั้นก็ยังมีคนมีปัญหาว่าบางคนบอกว่าทำไมไม่ได้ หกสิบ หรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเขาอาจจะไปต่อก่อน ยี่สิบแปด มกราไง ตอนนี้มันก็เลยมาแล้วใช่ไหม ก็คือ ที อาร์ ได้ชัวร์ๆ เพราะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วชื่อก็บอก แต่เรื่องของวีซ่าฟรีวีซ่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าจากเหตุผลนี้นะ ย่อหน้าสองนะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะ เพราะว่าเนี่ยส่งผลกระทบต่อการเดินทางกลับออกไปนอกราชอาณาจักร จึงขยายระยะเวลาจนถึง สามสิบ มีนา คือจริงๆเขาขยายมาตลอดอยู่แล้วนะ คือช่วงที่ประเทศไทย ยังปิดอยู่อ่ะ ไม่มีฟรีวีซ่าเนี่ยนะ ไม่ให้ขอวีซ่าอะไรเนี่ย ก็จะมีชาวต่างชาติตกค้างอยู่แล้วใช่ไหม ก็ได้ต่อมาเรื่อยนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีข่าวมาบ้างว่าจะต้องจำกัดเวลาถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ หรืออาจจะมีเรื่องบ้าง แต่ว่า หลังจากประมาณตั้งแต่ต้นปีเนี่ย คือเขาก็ได้ต่อมาตลอดอยู่แล้วอ่ะ ฉะนั้นก็หมายความว่าใครเข้ามาช่วงนี้ก็ถ้าอยากอยู่ต่อก็น่าจะได้เรื่อยๆ แต่ตามประกาศนี้คือ สามสิบ มีนาก่อน แล้วก็ต้องมารอดูตอนใกล้เวลาอีกทีหนึ่ง คือ สามสิบ มีนาไม่ใช่ว่าอยู่ อยู่ได้ถึง สามสิบ มีนานะครับ หมายถึงว่าถ้าต่ออย่างสมมติต่อ สามสิบ มีนาเลยเนี่ย ก็จะบวกไปอีก หกสิบ วันเลย คือหมดเขตของการต่อ แต่ต่อเมื่อไหร่ในช่วงนี้ก็จะบวกไปอีก หกสิบ แต่ทีนี้ว่าต่อแล้วได้ หกสิบ เลย หรือต่อแล้วได้มาบางส่วนก่อน แล้วต้องไปรอต่ออีกรอบนึงถึงจะได้ หกสิบ อันนี้เอาไม่แน่ใจ โอเค งั้นนี้มาดูการเตรียมเอกสารนะครับ ที่มีเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งได้มาแชร์ไว้ วันนี้พาแฟนไปต่อวีซ่ามาค่ะ อยากอัปเดตให้เพื่อนๆในกลุ่มนะคะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรอะไรบ้าง หรือขั้นตอนยังไง เผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆ เอกสารของแฟน ต้องเตรียมไปเลยก็คือนิดเดียวเอง หน้าพาสปอร์ตที่มีรูปหนึ่งใบ หน้าวีซ่าหนึ่งใบ เอาออกเป็นถ่ายเอกสารนะครับ <laughs> แล้วก็หน้าพาสปอร์ตที่มีตราสแตมป์เข้าออกทุกแผ่นหนึ่งใบ ใบตมหกหนึ่งใบอันนี้ จะโหลดไว้ล่วงหน้าก็ได้ในเว็บตมที่บอกไว้ตอนต้นเมื่อกี้นี้หรือจะไปกรอกเอาที่นั่นก็ได้แล้วก็รูปถ่ายหนึ่งใบน่าจะเป็นไซส์เดียวกับพาสปอร์ตนะเอ่อแล้วก็เอกสารของคนไทยก็มีแค่สำเนาทะเบียนบ้านหนึ่งใบ และสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบ เออออฟชักสงสัยละแล้วใครที่มาแบบไม่ได้ มาหาแฟนคือไม่ได้มาแบบมีคนไทยรับรองหรืออะไรเงี้ยเขา ต่อกันต้องใช้เอกสารคนไทยไหมเนี่ย คิดคิดดูก็แปลกๆนิดนึงนะชื่อก็บอกอยู่ว่าวีซ่าท่องเที่ยว แต่ว่าถ้าต้องมีคนไทยรับรองนี้จะเรียกว่าเป็นท่องเที่ยวได้ไงต้องเรียกว่าเยี่ยมเยียนสิแต่วงเล็บประเทศไทยไม่มีวีซ่าเยี่ยมเยียนนะ <laughs> ก็คือเคยมีคนถามไว้ไปว่าช่วงก่อนที่เขาจะให้ขอวีซ่าได้เนี่ยมีวีซ่าคู่รักไหมอะไรเงี้ยช่วงนั้นน่ะที่เรายังปิดอยู่ เขาก็บอกว่า มันต่างอะไรกับท่องเที่ยวล่ะก็เข้ามาได้เหมือนกันไม่ใช่หรืออืม คือวีซ่าทุกประเภทของไทยเนี่ยเขามักจะมีการถามว่ามีที่อยู่ในไทยหรือว่ามีผู้รับรองในไทยไหมอะไรเงี้ยเออเขามักจะถามทุกอันเลยนะเหมือนเป็นวัฒนธรรมยังไงไม่รู้ แล้วก็เอกสารตามนี้ค่ะแล้วก็ไปขอใบที่เจ้าหน้าที่เพื่อให้แฟนกรอกรายละเอียดมีอยู่ สามถึงสี่ ใบ เสร็จแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารแล้วก็รับบัตรคิวรอไปสแตมป์และจ่ายเงินไม่ยุ่งยากอะไรถ้าเอกสารครบ ก็คือน่าจะต่อได้ภายในวันนั้นเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องรอเวลาอะไร แล้วทีนี้แนะนำนิดนึงว่าให้ระวังนะครับ ให้กะเวลามาต่อล่วงหน้าอย่าให้เกินเวลาวีซ่าเพราะว่าถ้าอยู่เกินคือ overstay เนี่ยก็จะโดนปรับวันละห้าร้อยอุ้ยแต่บางคนบอกว่าห้าร้อยเองเหรอถ้างั้นก็ overstay สักปีนึง <laughs> คือ overstay อย่างเดียวมันคงไม่เป็นไรถ้าแค่โดนปรับแต่ว่าจะโดนแบล็คลิสต์ด้วยเนี่ยสิฉะนั้นคือ ห้าม overstay ยกเว้นกรณีจำเป็นอย่างคนนี้มีแชร์รูปนะซึ่งเราเอาเอาให้ดูไม่ได้เพราะว่ามีหมายเลขอะไรอยู่ก็คือเขา overstay ไปหนึ่งวันเพราะว่าวันสุดท้ายที่วีซ่าหมดเนี่ยมันเป็นวันหยุดพอดี ก็รอดตัวไป คือมันมีปั๊มอยู่ในนั้นเลยอะว่าอยู่เกินหนึ่งวันเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการโอเครอดตัวไป ต่อไปก็ขออ่านคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆในกลุ่มเขามาถามคนนี้เอาไว้ ตอนแรกแฟนได้วีซ่าประเภทอะไรมาเหรอคะแล้วก็กี่วัน เขาตอบว่าได้ ที อาร์ วีซ่าค่ะ อยู่ได้หกสิบวันรวมวันกักตัวต่อได้อีกสามสิบวัน อันนี้คือเป็นเกณฑ์ปกติของวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ ก็คือหกสิบบวกสามสิบ คือหกสิบวันเบื้องต้นแล้วก็ต่ออีกสามสิบวันก็เป็นเก้าสิบ อ๋อในนี้รู้สึกเขาจะไม่ได้บอกนะ <laughs> ว่าเออมีค่าธรรมเนียมด้วยนะค่าธรรมเนียมการต่อรู้สึกจะ หนึ่งพันเก้าร้อย หรืออย่างนี้นี่แหละ แพงกว่าขอวีซ่าใหม่อีก อ่าแล้วก็ถามอีก ไม่ทราบว่าถ้าขอได้เก้าสิบแล้วต่ออีกได้ไหมคะพอทราบไหม เก้าสิบคงหมายถึงที่บอกเมื่อกี้คืออยู่ได้หกสิบแล้วก็ต่อได้อีกหนึ่งครั้งอีกสามสิบเป็นเก้าสิบใช่ไหม ถ้าช่วงโควิดเนี่ยได้ แต่ต้องดูประกาศเขาก่อนนิดนึงแต่แต่บอกได้เลยว่าถ้ายังมีการกักตัวอยู่นะ แล้วก็ทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยยังโควิดยังระบาดยังข่าวยังไม่ดีอยู่เนี่ยนะเขาก็คงให้ต่ออีกเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยไม่ได้แล้ว ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น อ่าเจ้าของโพสต์ก็ตอบว่าอาจจะได้นะคะเพราะว่าเห็นเพื่อนบางคนต่อได้อีกอันนี้ไม่แน่ใจต้องถามตม.อีกทีนึง แต่แต่ละที่ก็ให้ไม่เหมือนกัน เอ่อได้ครับต้องได้อยู่แล้วเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะออฟก็เลยเอาประกาศตอนต้นมาอ้างอิงไงว่าเขาอ้างถึงสถานการณ์โควิดก็เลยอนุมัติให้ต่อได้อีก ลองลองโหลดประกาศมาดูนะครับเราลงลิงก์เอาไว้อยู่แล้ว อ่าแล้วคราวนี้ที่ออฟสงสัยอ่าถ้าไม่มีคนไทยรับรองแล้วทำไงก็เขาก็บอกว่า ถ้าตอนมาตอนมาหมายถึงว่าตอนขอวีซ่ามา ถ้าแฟนแจ้งว่าอยู่กับเราก็เป็นเอกสารเราใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอยู่โรงแรมก็เป็นเอกสารของโรงแรมทีนี้ฟรีวีซ่าก็อาจจะสงสัยอ้าวไม่ได้กรอกอะไรมาเลยขอ ซี โอ อี แล้วเข้ามาเลยแล้วใครเป็นคนอ้างอิงก็คือถ้าอยู่กับเราก็กับเราแต่ถ้าเกิดว่าอยู่โรงแรมก็โรงแรมนะครับ คือคือช่วงเวลานี้คงอยู่กับคนไทยหมดนั่นแหละ โรงแรมคงแทบจะไม่มีก็มีคนถามอีกเอ่อตัวเราเองต้องไปด้วยตอนต่อวีซ่าไหมคะหรือมอบเอกสารเซ็นสำเนาถูกต้องให้แฟนไปเองได้เลยคือมอบอำนาจเหรอ แต่จริงๆเขาไม่ต้องก็ได้นะก็คือคนต่อก็คือตัวคนต่างชาติเองนะมันเกี่ยวอะไรกับคนไทยเหรอใช่ไหมเออเขาก็ตอบว่าไม่ต้องไปก็ได้ค่ะเพราะตอนยื่นเอกสารกับจ่ายเงินแฟนเราก็เข้าไปเองเราไปเตรียมเอกสารกับกรอกข้อมูลให้แฟนเพราะบางอย่างเขาอาจจะไม่เข้าใจภาษาไทย คือไปเป็นเพื่อนเฉยๆอ่ะไม่ได้ต้องไปเพื่อยืนยันอะไรกับเจ้าหน้าที่นะ แต่เอกสารที่กรอกก็มีภาษาอังกฤษคือใบที่กรอกมันมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยอยู่ในนั้น เออจะว่าไปก็แปลกดีนะถ้าเกิดว่าใครไปเยี่ยมเยียนต่างประเทศเนี่ยก็คนที่พาไปถ้าสมมุติว่าได้สามารถต่อวีซ่าได้เนี่ยคนที่พาไปต่อก็คือแฟนใช่ไหม แฟนพาเราไปตอนนี้พอแฟนมาปุ๊บก็เราเป็นฝ่ายพาแฟนไปแทน มีคนแชร์ก็เพิ่งพาแฟนไปต่อวีซ่าวันนี้ค่ะ ที อาร์ ต่อได้สามสิบวันหลังจากนี้เขาจะต่อให้อีกหกสิบวันเรื่อยๆจนถึงสิ้นเดือนมีนาเนื่องจากสถานการณ์โควิด ทีนี้ของเจ้าของกระทู้เนี่ยอัพดูรูปแล้วอะซึ่งซึ่งเราแชร์ไม่ได้เพราะมีหมายเลขอะไรไม่รู้อยู่ใช่ไหม เออเขาได้มาสามสิบวันเองเนี่ยออฟก็เข้าใจว่าอย่างนี้ตามที่ที่เนี่ยคนที่เราเพิ่งอ่านคอมเมนต์ไปอะว่าพาแฟนไปต่อวันนี้ได้สามสิบแต่หลังจากนี้เขาจะให้อีกหกสิบวันเรื่อยๆคือรอบแรกอาจจะให้มาสามสิบก่อนตามกฎระเบียบ แล้วก็พอถัดไปก็จะให้อีกหกสิบฉะนั้นก็หมายความว่าลองคิดดูนะครับวันนี้ออฟพูดตอนประมาณสิบเจ็ดกุมภาใช่ไหม ทีนี้ถ้าสมมุติใครไปต่อวีซ่าวันนี้พอดีสิบเจ็ดกุมภาต่อได้สามสิบวันก่อน ก็จะไปหมดเอากลางเดือนมีนา แล้วพอกลางเดือนมีนานั่นแหละก่อนจะหมดนะก่อนจะหมดก็ไปต่ออีกรอบนึงน่าจะได้มาหกสิบเลยในรอบที่สอง นะครับก็คือหมดเขตตามประกาศคือสามสิบมีนาแต่คิดว่าพอใกล้เวลาแล้วเขาก็น่าจะมีประกาศใหม่มาให้ต่ออีกแหละ ก็คือ สามสิบ มีนาเนี่ยไม่ใช่วันหมดเขตของการว่าวีซ่าจะอยู่ได้ถึง สามสิบ มีนา แต่เป็นว่าหมดเขตของการต่อ ฉะนั้นถ้าใครไปต่อ สามสิบ มีนาเลย ก็จะได้บวกอีกบวก หกสิบ ไปเลย อ่า สุดท้าย ต้องไปต่อวีซ่าที่ไหนเหรอคะ มีคนมาถาม ก็ไปต่อที่ตม.ของแต่ละจังหวัดได้ค่ะ ถ้าไม่ได้อยู่กรุงเทพ ต่อได้ทุกจังหวัดนะครับ ตม.ประจำจังหวัดได้หมดเลย ไม่ต้องมากรุงเทพนะ อ่ะมีอีกคำถามหนึ่ง แต่เป็นอีกอีกโพสต์หนึ่งนะ แต่สั้นๆก็เลยเอามาอ่านต่อตรงนี้ วีซ่า ที อาร์ สามารถต่ออายุ สามสิบ วันเนี่ย ต่อได้กี่ครั้ง แล้วก็ต่อล่วงหน้าก่อนวีซ่าหมดได้กี่วัน ขอคำแนะนำด้วยค่ะ ก็ต่อ สามสิบ วันจริงๆ ถ้าเวลาปกติที่ก่อนโควิดจะได้แค่ครั้งเดียว แต่พอโควิดปุ๊บ ต่อได้เรื่อยๆ เพราะว่าให้เหตุผลว่าสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลาย คือมันเหมือนจะเป็นกฎสากลนะ ถ้าเหมือนกับมีเอ่อฝั่งประเทศของคนต่างชาติเนี่ยมีการล็อกดาวน์หรือว่ามีการปิดไม่ให้เข้าหรืออะไรเงี้ย คือประเทศเนี้ยที่คนต่างชาติพลัดหลงอยู่เนี่ย <laughs> คือเขามาอยู่ในประเทศไทยก็ถือว่าพลัดหลงในประเทศไทยนะ ถ้าประเทศเขาล็อกดาวน์นะ ฉะนั้นเราก็จะต้องให้เขาต่อ อ่า แล้วก็เรื่อง หกสิบ วันนะครับ ลืมพูดไป ก็ลองถามเจ้าหน้าที่ดูว่ายังไง คือเราอาจจะลองเขียนจดหมายสั้นๆไปว่าขอต่อ หกสิบ วัน เพราะว่าอะไรเขากลับไม่ได้เพราะอะไร คือสั้นๆเองเขียนภาษาไทยอ่ะ คือไม่รู้ว่าเขาจะให้อัตโนมัติหรือเราต้องเขียนบอกนะ เพราะว่าจากเอ่อเจ้าของโพสต์นี้ก็คือได้มา สามสิบ ก่อนใช่ไหม เอ่อ แล้วครั้งต่อไปก็จะได้ หกสิบ หรือว่าคนที่จะได้ หกสิบ ตั้งแต่แรกเลยคือต้องเขียนบอกหรือเปล่าหรือยังไง แล้วก็ต่อล่วงหน้าก่อนวีซ่าหมดได้กี่วัน จริงๆคือเคยเห็นกฎระเบียบเขาบอกว่าให้มาต่อล่วงหน้าประมาณ สิบห้า วัน คือหมายถึงว่าถ้าเกิน สิบห้า วันเขาอาจจะไม่ให้ อาจจะไม่ให้ต่อ ฉะนั้นก็สัก สิบห้า วันก่อนหมดอายุก็มาต่ออะไรเงี้ย ไม่เกิน สิบห้า วัน ก็มีคอมเมนต์นึงบอกว่า ที อาร์ สามารถ อันนี้ออฟคิดว่าฟรีวีซ่าก็น่าจะได้ด้วยนะ ที อาร์ สามารถต่อได้ หกสิบ วัน เจ้าหน้าที่บอกว่าต่อได้เรื่อยๆ พาแฟนไปต่อมาแล้วค่ะ ที่เชียงใหม่ อันนี้ไม่รู้ต่อรอบแรกหรือรอบสองนะ อาจจะรอบแรกก็ได้เลยหรือเปล่า แล้วแต่แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเขียนบอกนี้เผลอๆอาจจะได้ หกสิบ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้ จะได้ประหยัดเวลา เพราะว่าไปต่อทีนึงก็เสียค่าธรรมเนียมทีนึงถูกไหม ค่าธรรมเนียมก็น่าจะ พันเก้าร้อย นะ ถ้าจำไม่ผิดก็แพงอยู่ ครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆที่พาแฟนไปต่อวีซ่ามาแล้วนะ ออฟอยากรู้มากที่สุดคือฟรีวีซ่าที่ได้ สี่สิบห้า วันมาเนี่ย ต่อได้ชัวร์ๆไหม แต่เราเดาว่าน่าจะได้นะ อ่า แล้วก็คนที่มีวีซ่า ที อาร์ ด้วยก็ได้ ก็คือ เอ่อ อยากให้แชร์ว่าต่อแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ มีขั้นตอนเป็นยังไงง่ายหรือยากหรือยังไงหรือเปล่าก็แชร์กันได้นะครับ อันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ